ก็จะออกเบ้ๆนะคะคุณแม่ไม่อยากเรียนหนังสือค่ะ พร้อมที่จะนับเลขยังคะ พร้อมไหมคะ พร้อมครับ พี่ไอติมเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ สับผงกซ้ายสับผงกขวา เริ่มเข้าฌานแล้วนะคะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะไป
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะไปดูคลิปไอติมนั่งหลับตอนนั้น คลิปนั้นจะเป็นตอนที่ไอติมเพิ่งเรียนเนอร์เซอรี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาดูกันนะคะว่าไอ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูความฮาของไอติมตอนที่เพิ่งเรียนเนอร์เซอรี่ครั้งแรกนะคะ จะตลก
นะคะ
ขนาดไหน นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไอติมครับ ตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับ ตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับ สิงโต ใช่ป่ะ ใช่ไหมครับ นี่อะไรลูก นี่อะไรครับ ไดโนเสาร์อ่ะ นี่นะครับไอติม ตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับ แมว นี่แหละครับ ตัวอะไรลูก หมา นี่แหละครับ ไดโนเสาร์ ไอติมครับอะไรครับเนี่ย อะไรครับเงาะ นี่นะครับลูก ไม่ใช่ มะพร้าว นี่นะครับ มะม่วง มะละกอ แตงโม ทุเรียน ชมพู่ กล้วย ฝรั่ง สับปะรด น้อยนา ส้มโอ ตบมือให้ติมหน่อยครับขอบคุณครับด้วยลูกขอบคุณครับติมครับ ไอติมครับตัวอะไรลูกตัวอะไร เก่งจังเลยแล้วนี่ล่ะครับ นี่ตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับไอติม หมี นี่ล่ะครับนี่ล่ะครับตัวอะไร สิงโตเก่งจังเลยนี่ล่ะครับนี่ล่ะครับลูกตัวอะไร เก่งมากตบมือให้ไอติมหน่อย และนี่ล่ะลูกตัวอะไรไอติม ตัวอะไรครับ หมู หมูอุดอุด หมูอุดอุดใช่ไหมครับ แมวเก่งมากลูกครับ และนี่ล่ะลูกนี่ตัวอะไร ไม่ใช่ ม้าลาย เก่งมากครับสวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรคะ น้องไอติมไอติมเรียนที่ไหนครับ เนอร์เซอรี่ เปรมปี คุณพ่อชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรลูก คุณแม่ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวกลับไปถามคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ พี่สาวชื่ออะไรครับ พี่ออมสิน ใช่ไหมครับ ยิ้มหวานก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องไอติมพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ เอามือวางลูก นิ้วอะไรครับไอติม นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วนาง อีกรอบหนึ่งนะครับนิ้วอะไรครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วนาง นิ้วก้อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ ไอติม พร้อมไหมครับ แตงโม ส้มโอ กล้วย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอยู่ไหนลูก หยิบเลยครับ มะม่วง หยิบเลยลูก หยิบเลยครับไอติม มังคุด ส้ม ชมพู่ สาลี่ เก่งมากครับตบมือให้ไอติมหน่อย ขอบคุณครับ ไอติมสนุกไหมลูก นอนเล่นเลยเหรอ นอนเล่น เล่นอะไรลูก เล่นอะไร เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ ค่ะ ได้เลยลูกแบ่งกันเล่นนะ รู้ไหมครับ พี่ไอติมเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ สับผงกซ้ายสับผงกขวา เริ่มเข้าฌานแล้วนะคะคุณแม่ พอดไอติมหลับปะลูก หลับไหม หลับปะลูก ไอติมหลับปะ หลับ ไอติมง่วงนอนแล้วลูก ครับ ชื่อน้องอะไรครับไอติม หน้าก็จะออกเบ้ๆนะคะคุณแม่ไม่อยากเรียนหนังสือค่ะ พร้อมที่จะนับเลขยังคะ พร้อมไหมคะ พร้อมครับ อีหนึ่ง พูดสิครับลูกอีหนึ่ง เออสอง ซัน ซันสาม สือสี่ อูห้า เอียวหก ไอติมครับ ชีเจ็ด ปาแปด เขียว9ซื้อ10ไอติมครับไม่สนใจคุณครูเลย ขอบคุณครับ ยิ้มหวานหน่อย ปากจุ ไอติมง่วงนอนเหรอครับ ง่วงนอน เมื่อคืนนอนดึกป่ะ ดึกทำอะไรอยู่ล่ะลูก ทำอะไรครับ ทำอะไร ดูการ์ตูน ใช่ไหม ใช่ไหม ง่วงป่ะ ง่วงไหมติมอ่ะ ง่วงนอนไหม ง่วงนอนอยากกินนมใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับบอกคุณครูก่อน ง่วงไหมครับ ง่วงขอบคุณก่อนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสวยๆก่อนนะให้กินนมขอบคุณครับ ชื่อน้องอะไรครับ น้องไอติมพูดสิครับลูก ไอติม พร้อมไหมครับ เราจะมานับเลขกันนะ 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10เก่งมากครับขอบคุณครับ พร้อมไหมครับ สีขาว หยิบเลยลูก เก่งมากครับ สีแดง หยิบเลยครับลูก สีม่วง สีม่วงลูก หยิบเลยครับ เก่งมากลูก สีชมพู สีส้ม เก่งครับลูก สีเขียว สีเขียวลูก หยิบเลยครับ สีฟ้า หยิบเลยครับลูก สีเหลือง หยิบเลยครับ เก่งมากลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครูก่อนลูก ครับ ยิ้มหวานหน่อย ปัดจุ เก่งครับ ชื่อน้องอะไรครับ ไอติม พร้อมไหมครับ สีชมพู หยิบสีชมพูลูก สีไหนครับลูก ไม่ใช่ครับ นี่ สีชมพู เอาใส่เลยครับลูก สีเหลือง เก่งมากลูก สีเขียว สีแดง สีแดงครับลูก หยิบไปใส่เลยครับ สีฟ้า สีฟ้าครับลูก นี่ครับ สีฟ้า สีส้ม หยิบเลยลูก นี่ครับ สีส้มเก่งมาก นี่ลูก หยิบใส่เลย สีม่วง หยิบเลยครับลูก เก่งมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ ไอติม พูดตามครูสิครับ ไอติม พร้อมไหมครับ เสือ หยิบเสือให้ครูลูก เก่งมาก หมาลาย ไหนหมาลายครับ เก่งมาก ไก่ ไดโนเสาร์ แมว ช้าง ช้างอยู่ไหนลูก สุนัข วัว วัวอยู่ไหนลูก วัวอยู่ไหนครับ หมู ลิง เป็ด หมี เก่งมากครับ ขอบคุณครับ
คลิปเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะไอติมน่ารักไหมเอ่ย ถ้าน่ารักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไอติมน่ารักไหม เป็นไงบ้างดูคลิปตัวเองจบแล้วตลกไหม
แล้วใครหลับเอ่ย แล้วใครขี้เกียจเรียนหลับหืม
ไอติม
ไอติมแล้วเพื่อนต้องมาปลุกไง เพื่อนชื่ออะไรนะพอจำไม่ได้
จำไม่ได้
ไอติมก็ลืมหมดแล้ว
จำไม่ได้ จำแค่เพื่อนในโรงเรียน
แล้วทำไมขี้เกียจเรียนอ่ะเอ่ย เป็นเบบีเลยขี้เกียจเรียน หืม อ่ะสนุกหรือเปล่าสรุปแล้วนี่ดูแล้วสนุกหรือเปล่า
สนุกกันไหม
บอกว่าสนุก
สนุกใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ้าวเร็วๆจะได้ไปแล้วคร
สัวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันที่หน้านะคะ
บ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
Hey!
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man.